นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะหญิงสาวก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทองภายในร้านทองรัตนการ ซึ่งตั้งอยู่ภายในห้างเทสโก้โลตัสเอ็กตร้าสาขาสงขลา ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนกาญจนวนิชเขตเทศบาลเมืองเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา เหตุเกิดช่วงประมาณ2 ทุ่มที่ผ่านมา แต่โชคไม่เข้าข้างเนื่องจากรปภ.ของห้าง และพลเมืองดีช่วยกันจับกุมตัวเอาไว้ได้ทันที ขณะวิ่งออกจากร้านทองพร้อมสร้อยคอทองคำหนัก3 บาท ที่ชิงมาเป็นสร้อยคอทองคำหนัก1 บาท1เส้นและ2 บาท1เส้น ก่อนที่ทางตำรวจสภ.เมืองสงขลาจะมารับตัวไปสอบสวน ทราบชื่อนางสาวหทัยรัตน์พรหมยานอายุ 21 ปี มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ถนนไซบุรีเขตเทศบาลนครสงขลา พร้อมรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีดำตัดขาวทะเบียน 1 กไก่ยผู้หญิง 4897 สงขลาที่ขับมาและจอดไว้ที่ลานจอดรถของห้างเบื้องต้นทราบว่าได้ทำทีเข้ามาซื้อทองภายในร้านทองรัตนการ โดยเลือกอยู่นานเกือบ1 ชั่วโมง ก่อนที่จะตัดสินใจฉกทองคำ2เส้น วิ่งหนีออกจากร้านทองแต่ก็ถูกจับกุมได้ทันที ส่วนแรงจูงใจในการก่อเหตุตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวน และเตรียมแจ้งข้อหาดำเนินคดี เราไปดูภาพกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดกันอีกครั้งครับ